สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ ป่าด้านหน้านะคะ ที่เห็นมีต้นกล้วยน่ะบ้านของกำไลเองนะคะ แล้วก็ รถวิ่งผ่านไปดิ <laughs> สวนอ้อยหลังบ้านของกำไลค่ะเขากำลังจะปลูกอ้อยกำไลจะพาทุกคนนะคะ มาชมวิธีปลูกอ้อยที่เขาเรียกว่าปลูกแบบสมัยใหม่ ว่ามันเป็นยังไงนะมีเด็กแอบอยู่ในรถ <laughs> มีการหลบกล้องด้วยนะ <laughs> พามาชมนะว่าการปลูกอ้อยในปัจจุบันนี้นะแถวๆบ้านของกำไลอ่ะ สมัยก่อนก็ เวลาไถก็ใช้ควายนะ ตอนนี้ใช้ควายเหล็ก เมื่อสักกี้ได้ยินเสียงเมื่อตะกี้นี้ได้ยินเสียงปืดปืดปืดอยู่นะคะแป๊บเดียวไถเสร็จละ แล้วก็ตอนนี้ กำลังเตรียมอ้อยนะคะ ขึ้นรถไถนี่แหละ เพื่อ จะเอาไปปลูกนะคะ แทนการปลูกแบบสมัยโบราณเนาะที่มันช้ามากๆเลย แล้วก็ต้องใช้กำลังของคนเยอะ แล้วก็ใช้เวลาในการปลูกนาน ตอนนี้อะไรก็ทันสมัยไปหมด เขากำลัง นำพันธุ์อ้อยขึ้นรถอยู่นะคะ ตอนนี้รถไถก็เตรียมพร้อมค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชมกันว่าเขาปลูกกันยังไงกำไรก็ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลยนะคะ บ้านอยู่แถวนี้ก็จริงแต่เวลาเขาปลูกเนี่ยไม่มีโอกาสได้เห็นวันนี้ได้เห็นพอดีก็เลยนำภาพมาฝากคุณผู้ชมนะคะ พี่ก็บอกว่าพอแล้วไปได้ ไปกันเลยจ้า เดี๋ยวกำลังจะวิ่งตามรถไถนะคะทุกคน <laughs> จะทันหรือเปล่าอ่ะดูการทำของเขานะว่ามีสายไฟด้วยนะเนี่ย ไปเลยจ้า ดูซิว่าเขาจะทำยังไงไม่เคยเห็นเหมือนกันนะอ๋อ ดูค่ะทุกคน โอเค <laughs> พี่ก็บอก น้องๆรถมาข้างหลังอะระวังรถจะเฉียวก้นนะ ยังเป็นห่วงกำไรอีกนะ ชำนาญมากนะถอยลงไปแล้วค่ะ ไปเลยไปเลย รถต้องจอดรอนะคะ <laughs> รถมาพอดี ไปค่ะ โอ้โห สงสัยต้องถอดรองเท้าวิ่งตามรถไถนะคะ ดูซิว่าเขาปลูกยังไง แดดร้อนมากนะคะตอนนี้ ประมาณสัก บ่ายสองเห็นจะได้ค่ะ โอ้ยไปเริ่มจากตรงโน้นเลยเหรอ ดีเจร้อนนะคะทุกคน <laughs> ขนาดใส่หมวกนะร้อนมาก เนี่ยหมู่บ้านบ้านกำไร บ้านจะห่างๆกันแบบนี้ค่ะ เขาจะเริ่มแล้วนะเริ่มจากมุมโน้นมั้ง แปลงอ้อยก็มีอยู่แค่นี้เองค่ะถัดไปด้านหน้าตรงโน้นจะเป็นทุ่งนาอ่ะ ลงแล้วค่ะลงเครื่องแล้วค่ะ ดูนะคะทุกคน ดูไปเพลินๆค่ะ อ๋อเขาจับอ้อยหย่อนลงไป เขาจับอ้อยหย่อนลงไปในรูค่ะ เข้าท่าเนาะ จะวิ่งตามรถอ้อยก็กระไรอยู่นะต้องถอดรองเท้าก่อน <laughs> ใส่รองเท้าเดินจะไม่เหมาะ นั่นๆๆเห็นไหมทุกคน เดี๋ยวถ้าเข้ามาใกล้ๆเดี๋ยวกำไรจะให้เห็นแบบชัดๆเลยนะคะอันนี้มองจากระยะไกลก่อน ส่วนบ้านกำไรนั้นมองแทบไม่เห็นบ้านค่ะต้นไม้บังมิดนะคะ <laughs> นู่นบ้านกำไรอยู่นู่น ตรงโคนต้นขนุนต้นลำไยอะค่ะ รั้วบ้านกำไรก็เป็นรั้วมะขามนะคะรั้วมะขามปลูกไว้หลายปีละ ยาวมาก็ตัดยาวมาก็ตัด เดี๋ยวมาใกล้ๆจะถ่ายให้เห็นอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพลินดีเหมือนกันเนาะ ดูการทำงาน คนงานบอกว่าเป็นการทำงานแบบสมัยใหม่ครับผม แป๊บเดียวอ่ะแบบเนี้ย ใช้เครื่องทุ่นแรงทั้งหมดนะคะแต่ว่าก็ต้องใช้ แรงงานจากคนช่วยในการหย่อนอ้อยลงรู พามาชมรู <laughs> รูที่ใช้หย่อนอ้อยนะคะทุกคนเห็นไหมสีส้มๆอะค่ะ เวลาที่พี่เขาหย่อนลงไปที่สวนนะคะหย่อนลงรูนี้แหละแล้วก็มันจะมีเครื่องตัดอยู่ด้านล่างเนาะ
เป็นใบมีดอยู่ข้างบน
เป็นใบมีดนะคะ ใบมีดตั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 ดอัตโนมัติเลยเนาะ ทุ่นแรงได้เยอะนะคะแล้วก็ ประหยัดเวลาด้วย พี่มาจากจังหวัดอะไรคะ
สุรินทร์ครับ
สุรินทร์มาทุกปีเนาะ
ทุกปีครับ
ซื้อไปรับทุกปี พอทำอ้อยเสร็จก็กลับบ้านแล้วก็มาอีกทีก็มาตัดอ้อยปลูกอ้อยแบบนี้ทุกปีนะคะ สุดยอดมากๆ
ที่อยู่ประจำก็อยู่จันทบุรี
ฮะ
จันทบุรี
อ๋อไปประจำที่จันทบุรีใช่ไหมคะ ถือว่าเป็นอาชีพที่ ใช้ความเชี่ยวชาญนั่นแหละเนาะใช้ความเชี่ยวชาญแล้วก็ความอดทนในการทำงานนะคะเพราะว่า มันแดดมันร้อนอะเนาะงานหนักแดดร้อน แต่ก็ เป็นงานที่น่าภาคภูมิใจ ทำให้มีน้ำตาลกินกันนั่นแหละเนาะถ้าไม่มีคนปลูกอ้อยก็ไม่มีน้ำตาล ส่งออกนอกประเทศนะคะ
ลำต้นสั้นก็20กว่า
ค่ะพี่ก็บอกว่าอ้อยมัดหนึ่งนี้ไม่ต่ำกว่า30กิโลกรัมนะคะทุกคน ยกกันลอยเบาเหมือนนุ่นเลยนะ <laughs> แข็งแรงมากๆค่ะแข็งแรงมากๆ พร้อมที่จะ ลงสวนรอบสองแล้วค่ะ เดี๋ยวคราวนี้เราจะได้เห็นภาพกันแบบ ชัดๆเลยนะคะ แดดเริ่มล่ม แต่ลมยังไม่พัดมาเลยค่ะ ร้อนมาก ส่วนกำไรนั้นก็คอยเก็บภาพอยู่ตรงนี้แล้วกันค่ะ เพราะว่า ร่มหน่อยนะ ด้านหลังเป็นป่าเห็นไหมคะ เนี่ยบ้านกำไรเป็นแบบนี้ <laughs> ด้านหลังตรงนี้จะเป็นป่าไม้ทั้งหมดเลย เข้าไปข้างในลึกๆก็จะเป็นต้นไม้ที่เจ้าของที่เขาปลูกแบบว่าผสมผสานกัน เป็นต้นไม้แบบโบราณโบราณนะคะมะขามป้อมกระถินณรงค์อะไรแบบนี้ค่ะ ต้นสะเดา แล้วก็มี ข้างในมีรู้สึกว่าจะมีต้นสักด้วย แต่ไม่รู้ว่าตัดไปหรือยัง อยู่เฝ้ารถอ้อยกันละกันค่ะทุกคนหอมกลิ่นอ้อยหอมมาก เฝ้ารถอ้อย <laughs> อยู่เฝ้ารถอ้อย นี่ก็คือลักษณะแปลงของสวนอ้อยนะคะ ตามรอยของ รถไถ ที่นำมาใช้ในการปลูกอ้อยค่ะ ไม่ต้องกลบแล้วนะคะ ถ้าฝนไม่ตกก็รอรดน้ำ แต่ถ้าฝนตกก็สบายเลยค่ะ วันนี้กำไรดีใจมากเลยนะคะ ที่มีโอกาสได้พาทุกท่านมารับชมการปลูกอ้อยในยุคปัจจุบันนี้ที่บ้านของน้องกำไลอำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรีค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเป็นกำลังใจค่ะ